สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเบานะคะฮักแฮงสไตล์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเบาจะพาทุกคนมาดูหลังบ้านนะคะ ตอนนี้ก็มาส่องไม้นะคะ แล้วก็ มีไม้มาแบ่งทุกคนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไซส์เริ่มโตและแข็งแรงแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เบามีอะไรมาแบ่งทุกคนกันบ้างนะคะ ก่อนจะไปดูรายละเอียดนะคะ ก็ขอแจ้งค่าส่งนิดนึงนะคะ ค่าส่งก็จะคิดเป็นค่าส่งแบบเหมาๆนะคะ 60 บาทตลอดการเดินทางเลยนะคะ จะรับกี่ต้นก็ 60 บาทนะคะ ส่งเป็นปน EMS นะคะ ทุกคนเป็นปน EMS นะคะ แล้วก็ขอ สะดวกเป็นแบบโอนนะคะเบาไม่มีแบบปลายทางนะคะ ทุกคนไม่มีแบบปลายทางเนาะก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นแบบโอนนะคะ ใครสะดวกก็ มาดูไม้มาเอฟไม้กันได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีไม้นะคะสวยๆหลาย มาดูต้นแรกก่อนเลยนะคะ ต้นแรกเป็นเกสรภูมิลินนะคะ ต้นนี้เป็นต้นแผงนะคะ สายแผงเนาะใครอยากได้ไปลุ้นนะคะ เอาไปเลี้ยงสวยๆต้นนี้ก็เป็นเกสรภูมิลินนะคะ หน้าไม้เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ สะดือแดงๆนะคะ พื้นใบสีเหลืองนะคะสำหรับเกสรภูมิลินต้นนี้เป็นต้นแผงนะคะ ต้นนี้เราแบ่งที่ 60 บาทนะคะ ถ้าใครอยากรับนะคะ พิมพ์รับได้เลยสำหรับเกสรภูมิลินนะคะ มาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะคะโหอันนี้ใบสวยมากทุกคน อันนี้เป็น ทองสยามนะคะ แต่เป็นตัวแผงนะคะ ทุกคนพื้นใบจะเป็นสีเหลืองอลามสวยงามมากนะคะ ทรงใบนี้สวยมากทองสยามนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นทองสยามหน้าแผงนะคะ เราแบ่งที่ 90 บาทนะคะ ต้นนี้ นี่ สายแผงนะคะ ใครตามเก็บไม้แผงๆอยู่เนาะ อันนี้แบบโอ้อันนี้สวย นะคะเผื่อใครอยากรับ แคปหน้าจอแล้วก็ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ มาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้ก็เป็นศิลาหุ้มทองแผงนะคะ ทุกคนจะเป็นแก้มสีชมพูนะคะ ทรงใบสวยมากเลย ใบกลมๆนะคะสะโพกกลมๆเลยทุกคนนี่ ใบยังกับใบโพยังกับรูปหัวใจเลยนะต้นนี้เป็นศิลาหุ้มทองแผงนะคะ แก้มสีชมพูชมพูนะคะเราแบ่งที่100 บาทนะคะนี่ สวยงามนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากได้ต้นไหนก็สามารถแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ทักไลน์นะคะ ช่องทางการติดต่อเราจะให้ไว้ที่ มุมคลิปนะคะ ทุกคนสามารถทักไลน์แล้วก็แคปหน้าจอส่งโยนรูปเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ ต้นต่อไปเป็นต้นนี้นะคะต้นนี้โอ้โห กระดูกแดงแป๊ดเลย ทุกคนเส้นกระดูกแดงแป๊ดเลยต้นนี้ก็เป็นไม้แผงเหมือนกันนะคะ เป็นมณีรัศมีแผงนะคะ ซึ่ง เขาจะให้เส้นกระดูกที่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ฟอร์มได้แล้วทุกคนสวยมาก นี่ความด่างเป็นแบบนี้นะคะต้นนี้เบาแบ่งที่90 บาทนะคะ ต้นโตๆเลยมณีรัศมีแผงนะคะ ต้นที่1เบามี2ต้นนะคะ อ่ะ90 บาทนะคะ มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะสำหรับมณีลักษมีแผงต้นนี้ก็สวยนะคะทุกคนนี่ เป็นแบบนี้เลยตัวมาสวยมากเลยนะต้นแม่เขาสวยสุดๆเลยมณีรัศมีแผงต้นนี้นะคะต้นนี้บาวแบ่งที่90 บาทเหมือนกันนะคะอยู่ในกระถางไซส์3 นิ้วนะแต่ล้นแล้วนะคะทุกคน ล้นกระถางเลยนะคะสวยมาก ต้นละ90 บาทนะคะใครจะรับก็แคปหน้าจอมาส่งรูปมาได้เลยนะ มณีลักษมีแผงค่ะ มาดูต้นนี้นะคะต้นนี้ก็เป็น ปีศาจแดงนะคะปีศาจแดงนะคะไซส์นี้ก็แบ่งที่100 บาทนะคะทุกคนนี่ปีศาจแดงต้นนี้นะคะ100 บาท สวยๆเลยนะคะ มาดูปีศาจแดงนะคะต้นที่2นะคะต้นที่2ต้นนี้ก็สวยนะคะทุกคนดูความด่างนะ ด่างแดงแป๊ดเลยนะคะจะมีใบเสียตรงนี้อยู่นิดนึงนะคะนี่เขาโดนฉ่ำน้ำไปเนาะ หลอดใหม่กลางมาแล้วนะนี่สวยมากต้นนี้นะคะกระถางที่2สำหรับปีศาจแดง100 บาทนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนอยากจะแคปหน้าจอไว้เนาะนี่ โอเคนะคะ ปีศาจแดงนะคะต้นนี้นะคะปีศาจแดงต้นที่3ต้นนี้จะออกแนวหน้าแผลงๆนะคะแต่สวยมากทุกคนดูนะคะ เม็ดสวยนะคะด่างมิ้นนะคะแบบนี้เลยใบดกจริงนะคะต้นนี้ ไม่ทิ้งใบเลยนะคะ ต้นนี้ ปีศาจแดงต้นที่3อ่ะมาแบ่งที่100 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้จะออกแนวหน้าแผงนะ นี่สวยมากต้นนี้100 บาทนะคะ สวยมาก มาดูนะคะกระถางที่4นะคะสำหรับปีศาจแดงอันนี้ก็จะออกเป็นแนวหน้าแผงๆเหมือนกันนะคะทุกคน นี่แนวหน้าแผงนะแต่อันนี้กระถางนี้น่าจะมีอยู่2ต้นนะนี่ ใบดกๆเลยนะคะ2ต้นเป็นหน้าแผงเหมือนกันทุกคน อ่ะมาให้ที่100 บาทเท่ากันนะคะอันนี้ หน้าแผงนะสวยมาก มีอยู่2ต้นนะคะกระถางที่4ใครอยากได้แคปหน้าจอเลยนะ วันนี้มาแบ่งกันแบบราคาเบาๆเลยนะคะทุกคน แบ่งกันในราคาเบาๆเลยนะคะ มาดูนะคะปีศาจแดงกระถางที่5นะคะอันนี้คือบอกเลยว่า เป็นตัวหน้าตรงปก original นะคะสวยฉ่ำว้าวนะคะ ดำแดงดุมากต้นนี้นะคะเป็นกระ อยู่ในกระถางไซส์4นิ้วจะเป็นต้นโตแล้วนะคะทุกคนต้นโตแล้วนะกระถางนี้บาขอที่200นะคะสำหรับปีศาจแดงนะคะอันนี้น่าสวยมาก ทุกคนดูนะคะนี่ สวยฉ่ำเลยต้นนี้ กล้องรู้สึกจะไม่โฟกัสเนาะนี่นะคะ โตมากอันนี้เอาไปอัพกระถางไซส์8 นิ้วได้เลยนะคะคือโตแล้ว ต้นนี้ขอแบ่งที่200นะสวยมากๆ มาดูนะคะปีศาจแดงต้นต่อไปนะคะต้นนี้เลยนะคะต้นนี้ก็โอ้โหสวยฉ่ำเป็นต้นหน้าดำแดงตรงปก original เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่นะคะนี่ หลอดใบใหม่กลางขึ้นมาแล้วนะคะใบใหม่กลางแล้ว ต้นนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะทุกคนใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ เอาไปอัพกระถางได้เลยนะพี่ๆแม่ๆนะคะ ไซส์แบบ8 นิ้วนะคะตอนนี้คือล้นๆ4 นิ้วแล้วเป็นไซส์ใหญ่ไซส์โตแล้วนะ คือนี่ถ้าเทียบกับต้นที่เบาขายต้นละ100ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย คนละไซส์กันเลยนะคะอันนี้ก็แบ่งที่200 บาทเหมือนกัน นี่200 บาทนะคะสำหรับปีศาจแดงสวยๆเลยทั้งหมดมีอยู่6กระถางนะคะก็จะมีกระถางไซส์ใหญ่ก็จะมี2กระถางนะใครอยากได้ต้นละ200 บาท ต้นที่1นะคะต้นที่1นี่ ต้นที่2นะคะสำหรับไซส์ใหญ่ต้นละ200นะ มาค่ะต่อไปนะคะก็เป็นไม้ส้มนะคะนี่ไม้ส้มใบกลมๆนะคะทุกคนนี่ พื้นสีส้มด่างเหลืองนะคะแล้วก็ให้เม็ดสีแดงนะคะ สวยงามนะคะหลายๆท่าน ทักถามมาว่ามีแบ่งหรือยังนะคะวันนี้นะคะมีมาแบ่งอยู่ไม่กี่ต้นนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูในคลิปนี้เลยนะคะ มาดูในคลิปนี้เลยเนาะก็ มาดูต้นที่1กันเลยแล้วกันนะคะต้นนี้ก็อยู่ในกระถางไซส์4 นิ้วนะเป็นไม้แบบ น่าเลี้ยงนะคะน่ารักเดี๋ยวจะขึ้นภาพต้นแม่ให้ดูนะคะทุกคนนะคะโตมาสวยขนาดไหนนะคะสำหรับไม้ส้มต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้เนาะต้นที่1นะคะแบ่งที่200 บาทนะคะทุกคน นี่สวยๆเลยนะคะอยู่ในกระถางไซส์4 นิ้ว อันนี้เม็ดสวยมาก ให้ดู ชัดๆนะคะ ต้นที่1นะคะ200 บาท แคปหน้าจอได้เลยนะคะใครชอบต้นไหนเนาะแล้วก็ทักไลน์ส่งรูปมาหาเบาได้เลยนะ นี่ต้นที่2นะคะต้นที่2เม็ดละเอียดมากทุกคนนะคะ พื้นใบสีส้มด่างเหลืองที่หูนะคะใบกลมๆนะคะแก้มสีส้มๆออกมาแล้วนะคะกัดสีมาแล้วฟอร์มสวยนะคะต้นที่2ก็200 บาทนะคะทุกคน200 บาทนะคะสำหรับต้นที่2อ่ะให้ดูชัดๆเนาะ รายละเอียดเขายิ่งโตเขายิ่งกัดนะคะทุกคนยิ่งโตยิ่งกัดส้มนะ ช่วงนี้อาจจะฝนตก ทุกวันนะคะแสงอาจจะน้อยๆหน่อยสีเขาก็เลย drop ๆไปนิดนึงนะคะ มาดูนะคะกระถางที่3สำหรับไม้ส้มนะคะนี่ อันนี้ก็กัดเม็ดมาแดงแป๊ดเลยนะคะหูด่างเหลืองนะคะแก้มส้มๆหลอดใบใหม่กำลังจะกางสวยมากทุกคนดูหลอดใบใหม่กำลังจะกางนะคะ สำหรับกระถางที่3ก็200 บาทนะคะสำหรับไม้ส้มนะคะลูกไม้ส้ม แก้มส้มๆเลยนะคะทุกคนสวยมากนะต้นนี้ สวยมากน่าเลี้ยงนะคะ มาดูต้นที่4นะคะ ต้นที่4นี่ก็แบบแก้มส้มมาดูนะคะ ช่วงนั้นเขาแบบว่าได้แสงดีนะ พอแสงหายเขาก็จะ drop ไปนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดไปไล่แดดดีๆนะคะ ไล่แสงดีๆเขาก็จะกลับมาแก้มส้มเหมือนเดิมนะคะ ต้นนี้นะคะก็ ดูหลอดใบใหม่นะคะ ทุกคน แดงแป๊ดมาเลยนะ พื้นส้ม เม็ดแดงแป๊ดมาเลย ต้นที่4นะคะ ก็200บาทนะคะ ต้นนี้ ให้ดูเม็ดซะก่อน เม็ดแดงมากสำหรับ สายที่พี่ๆอยากจะเก็บไปตั้งแม่นะคะ เอาไว้เก็บเกสรไว้เก็บฝักผสมพันธุ์ต้นนี้ก็ น่าเก็บนะ น่าเก็บน่าเลี้ยงนะคะสำหรับไม้ส้ม โอเค กระถางที่4ผ่านไปนะคะ มากระถางที่5นะคะ กระถางที่5นะคะ กระถางสุดท้ายของไม้ส้มนะคะ ต้นนี้สวยมากนะคะ ต้นนี้สวยมาก ไซส์ใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึงนะคะ ไซส์ใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึงเนาะ ต้นนี้เราขอที่220นะทุกคน ต้นนี้สวยมาก คือฟอร์มเขาได้แล้วนะคะ ต้นนี้ฟอร์มสวย ต้นนี้ขอ220นะคะ ต้นที่5เผื่อพี่ๆท่านไหนอยากจะแคปหน้าจอไว้นะคะ 1 2 3 4 5 โอเคนะคะ ต้นที่5ผ่านไปเนาะสำหรับไม้ส้มนะคะ ก็มีทั้งหมด5กระถางนะคะ พี่ๆท่านไหนชอบนะคะ ต้นไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ มีจำนวนไม่เยอะนะคะ ทุกคนมีอยู่ประมาณ5กระถางนะมาแบ่งกันเนาะ มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็เป็นเกสรภูมิลินนะคะ มีพี่ๆหลายท่านถามเลยอย่างคลิปที่แล้วนะคะบาวมีมาแบ่งแค่ต้นเดียวก็ ไม่ทันกันนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่ต้นเดียวเหมือนกันนะคะ ทุกคนมีแค่ต้นเดียวเนาะ คือเขาจะทยอยโตนะคะ นี่ ต้นนี้นะคะสำหรับเกสรภูมิลินป้ายสวยมากนะคะ เป็นแม่เดียวกันกับชุดแรกๆที่เราแบ่งพี่ๆหลายๆท่านไปนะ แต่อันนี้คือเขาก็ ทยอยโตนะคะ ต้นนี้เราแบ่งที่350นะคะ ทุกคนสำหรับเกสรภูมิรินนะคะ350สวยมากต้นนี้นะคะ ด่างสวยมากทุกคนดู ต้นนี้เหมาะมากเลยเอาไปเก็บตั้งแม่เส้นเริ่มพร่าแล้วนะคะ เส้นแดงเริ่มพร่าไปทั้งทั่วๆใบแล้วเนาะนี่ เผื่อท่านไหนอยากจะได้ก็แคปหน้าจอทิ้งไว้เลยนะคะ แล้วก็ทักไลน์ไปหาเบาได้เลยนะ สำหรับเกสรภูมิลินต้นนี้นะคะเบาแบ่งที่350นะคะ ขอแจ้งค่าจัดส่งนิดนึงนะคะสำหรับค่าจัดส่งก็เป็นแบบเหมาๆนะคะ ค่าจัดส่งเป็นแบบเหมาๆเลยนะคะ ก็60 บาทตลอดการเดินทางเลยนะคะ แล้วก็ ขอสะดวกเป็นแบบโอนนะคะเบาไม่มีแบบปลายทางเนาะต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ ทุกคนมีเป็นแบบโอนนะคะ ไม่มีแบบปลายทางนะคะ มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะสำหรับต้นนี้มีชื่อว่าอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะเขาเป็นไม้เหลืองป้ายเขียวนะคะ ความป้ายคมสวยมากนะคะสำหรับต้นนี้นะคะเบามีแค่ต้นเดียวนะคะ อุทยานหลวงแบ่งที่350นะคะ350เผื่อท่านไหนยังตามหาอยู่นะคะสำหรับอุทยานหลวงก็เป็นไม้อีกต้นหนึ่งที่เป็นทรงคอมแพคนะคะโตมาเขาก็จะ ใบ ทรงไม่สูงนะคะ แล้วก็ สวยงามนะคะน่าเลี้ยงอีกต้นหนึ่งเลยสำหรับใครที่ชอบไม้ทรงคอมแพคนะคะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นนี้เบาแบ่งที่350เนาะ มาตรงหน้านี้นะคะก็จะเป็นปราสาทเพชรที่เบาเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะ ทุกคนมีอยู่ทั้งหมด4ต้นนะคะ มีอยู่ทั้งหมด4ต้น4กระถางนะคะ ป้ายทุกต้นเลยนะคะ ป้ายทุกต้นสวยมากนะคะ อันนี้ก็แข็งแรง นะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้ อันนี้ก็แบบกัดด่างมาอย่างสวยเลย มณีลักษมีนะคะ เลี้ยงไว้นอกตู้เหมือนกัน ตอนแรกไม่ด่างนะคะ พอมาอยู่นอกตู้ดูนะคะฮาร์ปเลยทุกคน ฮาร์ปเลยสวยมากนี่ อ่ะโอเคสำหรับปราสาทเพชรนะคะบามีอยู่4ต้นนะคะ ล้นกระถางแล้วแหละ นะคะ เอามาแบ่งกันต้นนี้นะคะบาแบ่งที่60 บาทนะคะ กระถางที่1กระถางที่1 60 บาทนะคะนี่ อ่ะ กระถางที่2ก็60 บาทดูนะคะ ป้ายสวยๆนะทุกคนพอเขาได้อายุที่เหมาะสมนะคะ ได้แสงได้แดดที่ดีตรงที่เป็นป้ายสีขาวตรงนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มๆเลยนะ สวยมากนะคะสำหรับปราสาทเพชรนี่เป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ได้สบายๆแข็งแรงนะคะก้านแบบดู นี่ขนาดเลี้ยงนอกตู้นะคะก้านชูชันมาก ต้นที่2นะคะ60 บาทเหมือนกันนะคะ มาต้นที่3นี่อันนี้ก็สวย ป้ายทุกต้นนะทุกคน ป้ายทุกต้นนะคะปราสาทเพชรแข็งแรง60 บาทนะคะ อ่ะต้นที่4ต้นที่4อ่ะต้นที่4ก็60 บาทนะคะ นี่ อันนี้เป็น มณีลักษมีแผงที่อยู่นอกตู้นะคะอ่ะให้50 บาทนะคะต้นนี้50 บาทอ่ะ แบ่งๆกันไปเลี้ยงนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากรับแบบเหมาๆไปเลยนะคะ ทั้งหมดเนี้ย5กระถางเป็นไม้นอกตู้นะคะ มีปราสาทเพชร4ต้นมณีลักษมีนะคะ แผงนอกตู้อีก1ต้นนะคะ5กระถางนี้รับไปเลยที่250นะคะเหมาๆไปเลย นะคะ250ทั้งหมดมี5กระถางนะคะ สวยๆเลยนะ พี่ๆแม่ๆนี่ อ่ะ ชุดนี้นะคะทั้งหมด5กระถาง250เป็นไม้นอกตู้นะคะแข็งแรงแข็งแรงสวยงามนะ มาดูชุดนี้นะคะ เป็นมณีล้อมเพชรที่เลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ นี่เป็นตัวแผงหน้าส้มนะคะ ทุกคนอ่ะทั้งหมดมีอยู่5กระถางนะคะเราแบ่งที่กระถางละ50บาทนะคะ นี่หน้าส้มๆอย่างกระถางที่1นี่นะคะ เริ่มกัดส้มมาแล้วนะคะ เป็นออกแบบแนวชมพูโอรสออกส้มๆอ่ะนะคะ สวยมากดูใบดกมาก อันนี้เราเลี้ยงไว้นอกตู้นะ กระถางที่1 50บาทนะคะ กระถางที่2ก็50บาทนี่นะคะ ด่างทุกต้นนะ ด่างทุกต้นเลย กระถางที่3นะคะ50บาท เขาจะออกแนวเป็นชมพูโอรสออกไปทางส้มๆอ่ะนะคะ ถางที่3กระถางที่4นะคะนี่50บาทนะคะ กระถางที่5ก็50บาทนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ดูรากแบบทะลุแล้ว <laughs> อยู่นอกตู้นะคะ อ่ะทั้งหมดมีอยู่5กระถางสำหรับมณีล้อมเพชรนะคะ อันนี้น่าเอาไปทำฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอประดิษฐ์อะ คือใบเขาดกเขาไม่ทิ้งใบขนาดเลี้ยงไว้นอกตู้นะทุกคนดู การแข็งแรงมาก เราสามารถเลี้ยงไว้นอกตู้แล้วใส่กระถางใหญ่ๆนะคะทำเป็นฟอร์มกอสวยๆนะคะ เลี้ยงไว้หน้าบ้านได้เลยนะ อันนี้สวยมาก นะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะรับ ทั้งหมด5กระถางนี้บาแบ่งที่200นะคะ คิดเฉพาะค่าแพ็คอย่างเดียวนะคะ200นะคะ รวมค่าส่ง60บาทก็เป็น260บาทนะคะ ได้ไป5กระถางค่ะทุกคน เอาไปทำเป็นกระถางใหญ่นะคะ ใส่กระถางใหญ่ทำเป็นฟอร์มกอสวยๆอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ ยิ่งได้แดดนะคะ ยิ่งเจอแดดเขาจะยิ่งกัดสีสวยนะสำหรับมณีล้อมเพชรอ่ะ คือเขาชอบแสงอยู่แล้วไง เขาเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราก็มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะคะสำหรับพี่ๆแม่ๆท่านไหนชอบต้นไหนก็ สามารถแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ ส่งรูปทักไลน์ไปหาเบาได้เลยนะคะส่วนช่องทางการติดต่อเบาก็จะให้ไว้ในคลิปเลยนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามานะคะ สะดวกมากเลยนะคะ คือแคปรูปนะคะ หน้าจอแล้วก็ส่งไลน์มาว่าชอบต้นไหนต้นไหนนะคะ ก็เข้าไปคุยกันได้นะคะในไลน์เนาะแล้วก็สำหรับค่าส่งนะคะ ก็จะเป็นค่าส่งแบบ เหมาๆนะคะ คิด60บาทตลอดการเดินทางเลย60บาทเหมาๆรับกี่ต้นก็60บาทนะคะ สะดวกเป็นแบบโอนนะคะ ไม่มีปลายทางนะ พี่ๆแม่ๆนะคะ เป็นแบบโอนนะคะเบายังไม่มีปลายทางนะคะ ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะลาทุกคนไปแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพาทุกคนไปชมบอนสีที่ไหนหรือมีอะไรมาแบ่งปันก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ